สวัสดีค่ะ อยู่ในช่อง iss sabaithip นะคะ สมเด็จพระมหินทราธิราช สมเด็จพระมหินทราธิราช หรือเรียกสั้นๆอีกชื่อหนึ่งว่าพระมหินทร์ เป็นพระมหากษัตริย์ไทยรัชกาลที่ สิบหก แห่งอาณาจักรอยุธยา พระราชพงศาวดารกรุงเก่าฉบับหลวงประเสริฐอักษรนิติระบุว่า พระองค์ทรงไม่เอาพระทัยใส่การศึกทำให้การรักษาพระนครอ่อนแอลงจนเสียกรุงศรีอยุธยาครั้งที่หนึ่ง พระราชประวัติ สมเด็จพระมหินทราธิราชทรงพระราชสมภพราวปีพุทธศักราช สองพันหกสิบเก้า เป็นพระราชโอรสพระองค์ที่สองในสมเด็จพระมหาจักรพรรดิกับพระสุริโยไทย ซึ่งประกอบด้วยพระราเมศวรผู้เป็นพระมหาอุปราชและมีพระเชษฐภคินีคือพระวิสุทธิกษัตรี มีพระคณิษฐาคือพระบรมดิลก พระเทพกษัตรี และยังมีพระอนุชาและพระคณิษฐาต่างพระชนนีคือ พระศรีสาวราชกับพระแก้วฟ้า พระราชพงศาวดารฉบับพันจันทนุมาตรเจิมระบุว่า สมเด็จพระมหินทราธิราชได้ตามเสด็จออกรบในสงครามพระเจ้าตะเบงชเวตี้ด้วยแต่ถูกทหารมอญล้อมจับพร้อมกับพระราเมศวรไปถวายพระเจ้าตะเบงชเวตี้ ซึ่งประทับที่เมืองชัยนาท สมเด็จพระมหาจักรพรรดิทรงทราบ จึงส่งพระราชสารไปขอให้ปล่อยพระราชโอรสทั้งสองพระองค์คืนกรุงศรีอยุธยา พระเจ้าตะเบงชเวตี้ทรงตกลง โดยขอแลกกับช้างพายมงคลทวีป และช้างพลายศรีมงคลไปไว้กรุงหงสาวดีสมเด็จพระมหาจักรพรรดิปรึกษามุขมนตรีแล้วก็ตกลงถวาย กองทัพพระเจ้าหงสาวดีจึงยกทัพกลับไป พระราชกรณียกิจ หลังสงครามช้างเผือกที่ทำให้เสียพระราเมศวรแก่กรุงหงสาวดีในปีพุทธศักราช สองพันหนึ่งร้อยหก สมเด็จพระมหาจักรพรรดิทรงสละราชสมบัติให้พระมหินทราธิราชซึ่งขณะนั้นพระชนมายุได้ ยี่สิบห้า พรรษา สมเด็จพระมหินทราธิราชทรงขัดพระทัยที่ต้องอยู่ใต้บังคับบัญชาสมเด็จพระมหาธรรมราชาธิราชเจ้าเมืองพิษณุโลก ทรงปรึกษากับพญาราม แล้วจึงชักชวนสมเด็จพระชัยเชษฐาธิราชให้มาตีเมืองพิษณุโลก เมื่อทัพทั้งสองฝ่ายประชิดเมืองพิษณุโลกได้แล้วก็ยังตีเมืองไม่สำเร็จเพราะมีทัพจากพระเจ้าบุเรงนองมาช่วยเมืองพิษณุโลก เมื่อแผนการไม่สำเร็จ สมเด็จพระมหินทราธิราชก็เลิกทัพคืนกรุงศรีอยุธยา ทรงเห็นว่าสมเด็จพระมหาธรรมราชากับหัวเมืองเหนืออยู่ข้างกรุงหงสาวดี และไม่ใยดีกับกรุงศรีอยุธยา จึงอัญเชิญพระราชบิดาลาผนวดมาครองราชสมบัติดังเดิม ในปีพุทธศักราช สองพันหนึ่งร้อยสิบเอ็ด และใช้โอกาสที่สมเด็จพระมหาธรรมราชากับพระนเรศไปเข้าเฝ้าพระเจ้าบุเรงนองที่กรุงหงสาวดี ยกทัพไปชิงพระวิสุทธิกษัตรี พระเอกาทศรส และครอบครัวของพวกข้าหลวงเดิมมาไว้กรุงศรีอยุธยา ขากลับสมเด็จพระมหินทราธิราชพยายามตีเมืองกำแพงเพชร เพราะทรงเห็นว่าเป็นกำลังฝ่ายข้าศึกแต่ไม่สำเร็จ สมเด็จพระมหาธรรมราชาทราบข่าวทั้งหมด จึงทูลฟ้องพระเจ้าบุเรงนอง พระเจ้าบุเรงนองจึงยกทัพใหญ่มาตีอีกครั้งในเดือนสิบสอง สามารถปิดล้อมกรุงศรีอยุธยาไว้ได้ แต่ตีพระนครไม่สำเร็จ ระหว่างนั้นสมเด็จพระมหาจักรพรรดิประชวรได้ยี่สิบห้าวัน ก็เสด็จสวรรคต สมเด็จพระมหินทราธิราชสืบราชสมบัติอีกครั้ง แล้วส่งมอบหมายให้พญารามบัญชาการรบแทน ส่วนพระองค์ประทับแต่ในพระราชวังไม่เอาพระทัยใส่การศึก ฝ่ายพระเจ้าบุเรงนองมีพระราชสารถึงสมเด็จพระมหินทราธิราชว่า ถ้าส่งตัวพญารามมาให้จะยอมเป็นพระราชไมตรี สมเด็จพระมหินทราธิราชก็ยอมทำตาม พระเจ้าบุเรงนองก็ให้กองทัพพักรบไว้ ต่อมามีรับสั่งให้พระสังฆราชกรุงศรีอยุธยา ไปแจ้งแก่กรุงศรีอยุธยาว่า พระเจ้าแผ่นดินและขุนนางทั้งปวงออกมาถวายบังคมแก่พระองค์ ก็จะรับพระราชไมตรี ทรงรออยู่เจ็ดวันยังไม่ได้คำตอบ สมเด็จพระมหาธรรมราชาออกไปเจรจาก็ไม่สำเร็จ พระเจ้าบุเรงนองจึงรับสั่งให้โจมตีกรุงศรีอยุธยาต่อ ระหว่างนั้นพระเจ้าลูกเธอพระศรีสวราชนำกองพล หนึ่งหมื่นห้าร้อย มาช่วยป้องกันพระนคร โดยไม่ได้ปรึกษาพระเชษฐา สมเด็จพระมหินทราธิราชเห็นว่าพระอนุชาทำตามอำเภอใจ จึงรับสั่งให้พญาธรรมมาคุมตัวพระศรีสวราชไปสำเร็จโทษณวัดพระราม บรรดาทหารก็เสียใจ แต่เห็นแก่สวัสดิภาพของครอบครัวจึงมุ่งรักษาพระนครต่อ ฝ่ายสมเด็จพระมหาธรรมราชาคิดอุบายให้พญาจักรีเป็นไส้ศึก พระเจ้าบุเรงนองก็ยินดีทำตามแผน สมเด็จพระมหินทราธิราชหลงเชื่อว่าพญาจักรีหนีมาได้จริง ก็พระราชทานรางวัลและมอบหมายให้บัญชาการรักษาพระนคร พญาจักรีทำหน้าที่เข้มแข็งอยู่เดือนหนึ่ง จึงเริ่มทำให้กองกำลังกรุงศรีอยุธยาอ่อนกำลังลง พระเจ้าบุเรงนองทรงทราบ ก็รับสั่งให้นายทัพนายกองเข้าโจมตีกรุงศรีอยุธยา จึงเสียกรุงในวันแรมสิบเอ็ดค่ำเดือนเก้า พระมหาอุปราชากรุงหงสาวดี และสมเด็จพระมหาธรรมราชาธิราช พาสมเด็จพระมหินทราธิราชไปเข้าเฝ้าพระเจ้าบุเรงนองที่พลับพลาวัดมเหยง พระเจ้าบุเรงนองตบพระหัตถ์ที่พระอาสน์ทูลเชิญสมเด็จพระมหินทราธิราชให้เข้าไปนั่ง เมื่อพระเจ้าบุเรงนองหยิบพระศรีให้ ทรงรับมาไว้ครู่หนึ่งจึงเสวย พระเจ้าบุเรงนองเชิญสมเด็จพระมหินทราธิราชไปอยู่กรุงหงสาวดี โดยระหว่างรอเสด็จให้อยู่ในความดูแลของสมเด็จพระมหาธรรมราชา และให้พระมหาอุปราชาเข้าไปกวาดต้อนครัวเรือนชาวกรุงศรีอยุธยา และรูปหล่อส่งไปกรุงหงสาวดีทั้งหมด การสวรรคต เมื่อสมเด็จพระมหินทราธิราชตามเสด็จถึงเมืองแครงก็ประชวรหนัก แม้พระเจ้าบุเรงนองจะคาดโทษแพทย์ หากรักษาไม่หายจะได้เสด็จมาเยี่ยมให้กำลังใจ ไม่นานก็สวรรคต พระเจ้าบุเรงนองพระราชทานเพลิงแล้วให้ทหารนำพระอัฐิพระสนม และเครื่องราชูปโภคมาส่งกรุงศรีอยุธยา สิริพระชนมายุ สามสิบพรรษา ของราชสมบัติหนึ่งปี